สวัสดีครับ ผมณัฐนันท์ คารุโคนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวสินค้านะครับ ก็คือเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ สงสัยไหมครับว่ามันคืออะไรหน้าตาเป็นกาแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเกริ่นคร่าวๆให้ก่อนนะครับ ซึ่งปกตินะครับ ตัวนี้ก็คือกาพ่นโฟมนะครับล้างรถ ปกติเวลาทุกท่านนะครับล้างรถ ปกติการผสมน้ำยาเราต้องเทน้ำยาใส่ถังถูกไหมครับ จากนั้นผสมน้ำเปล่า จากนั้นก็จะถือถังไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อล้างรถจุ่มฟองน้ำจุ่มล้างไปตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะถือถังให้เมื่อยทำไมครับ เราถือกาเพียงแค่ตัวเดียวดีกว่าไหมครับ การถือกานะครับ ตรงนี้ก็คือสะดวกสบายครับ ฉีดพ่นโฟมจากนั้นใช้ฟองน้ำลูบล้างรถได้ปกติเลยครับ เพราะฉะนั้นก็ล้างออกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดดูกล่องให้ก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง ตัวนี้นะครับ เมื่อเปิดกล่องออกมาแล้วนะครับ มันก็จะมีกานะครับ กาของ ไอ เค Foam หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีหัวเปลี่ยน หัวตรงนี้ครับ มันเอาไว้สำหรับเปลี่ยนลองดูระยะของโฟมนะครับ แล้วแต่การใช้งานนะครับ บางทีต้องการมุมที่กว้าง แล้วก็หรือบางทีอาจจะต้องการจุดที่มันแคบหน่อยครับ ที่เป็นต้องการเน้นเฉพาะจุดนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนหัวตัวนี้ได้นะครับ การเปลี่ยนหัวตัวนี้ครับ ให้เราหมุนหัวตรงด้านนี้ออกนะครับ แล้วเปลี่ยนออกมาแล้วนะครับ นี่เราก็จะดึงออกมาครับ ใช้วิธีเปลี่ยนหัวเอานะครับ ง่ายๆครับ การเปลี่ยนหัวจากนั้นเรามาดูที่ตัวกา ไอ เค โฟม หนึ่งจุดห้า กันดีกว่าครับ ตัวนี้นะครับ การใช้งานนะครับ ใช้วิธีปั๊มนะครับ การปั๊ม ปั๊มไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่ามันเริ่มตึงมือครับ จนปั๊มลงไม่ไหวแล้ว <coughs> นะครับ เราก็พอจากนั้นกดฉีดครับ ฉีดไปเรื่อยๆ จนโฟมครับ มันรู้สึกว่ามันเบาลง จากนั้นก็ปั๊มใหม่นะครับ วิธีใช้งานง่ายครับ ข้างบนหัวนี่ครับจะมีจะเห็นได้ว่าเป็นวาล์วนะครับ สามารถทนแรงดันได้ สองจุดห้า บาร์นะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงขวดด้านนอกก็จะมีปริมาณบอกครับว่าเราใส่น้ำยาเท่าไหร่ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวลองดูใกล้ๆนะครับ มันก็จะเขียนเป็นตัวเลขให้อยู่นะครับ แล้วส่วนการเปิดนะครับ หมุนเปิด หมุนปกติเลยครับ เมื่อเปิดออกมาตัวนี้ครับ เราก็จะเจอก้าเล็กๆตัวนี้เอาไว้ดูดน้ำยานะครับ แล้วก็ส่วนข้างในเป็นตัวเพิ่มแรงดันทำให้เกิดฟองหรือโฟมนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปลองดูการใช้งานจริงๆดีกว่านะครับ ว่าโฟมที่ออกมา มันจะเป็นยังไงครับ ส่วนโฟมนะครับ จริงๆมันก็จะมีหัวหัวโฟมนะครับ หรือใช้น้ำยาล้างรถทั่วไปนะครับ ก็คือเทลงไปผสมแค่นั้นเองครับ ตอนนี้ผมก็ เปิดฝากามานะครับ ก็จะเทน้ำยานะครับ ประมาณสองฝา น้ำยาเนี่ยจริงๆเป็นน้ำยาอะไรก็ได้ครับที่ มันทำให้เกิดฟองนะครับ ตอนนี้ครับเราก็ใส่น้ำยาเสร็จไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เริ่มปั๊มครับ ปั๊มไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ปั๊ม ลองมาเทสกันดูครับ นี่ครับ ฉีดไปเรื่อยๆครับ พอมันเริ่มอ่อนแบบนี้ครับ เราก็ ปั๊มใหม่ ลูก ล้างรถ ได้ปกติเลยนะครับ เพียงแค่นี้ครับ ง่ายๆนะครับ จากนั้นก็ล้างออก เป็นไงกันบ้างครับ กับเจ้ากานี้ครับ ใช้งานง่ายมากใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นลองดูครับ ต้องมีติดบ้านไว้คนละอันครับ